อุดร ชาวเชียงใหม่ ปล้นแผ่นดินเอาชาติไปขาย สมควรตายนัก ข้าตัดสินส่งเจ้าไปนรกขุมที่สี่นรกโม่เล็ก เพื่อให้เจ้าถูกบดไปบดมาอยู่ที่นั่น จนกว่าจะต้องกลายเป็นผง ทนเจ็บปวดไม่ได้ ไม่ได้ผุดได้เกิดอีก
สมาร์ทเป็นโจรปล้นท่าเรือ ทำลายนักท่องเที่ยวและธุรกิจไทย
ข้าตัดสินเจ้าไปลงนรกขุมที่8กระทะทองแดง เจ็บปวดแสบร้อนไปนานเท่านาน ตอน พุ่มไม้ ชาวมะกอง ทำร้ายคนบริสุทธิ์ลบพุ่งฆ่าฟันข้าตัดสินเจ้าลงนรกขุมที่12นรกเลื่อยเหล็ก เอาเลื่อยเหล็กหั่นเจ้าเป็นสองท่อน เจ็บจนกายขาดเป็นสองฝั่งให้เจ็บปวดแต่ไม่ให้ตาย
วรนุชชาวศาลายา
ยมบาลข้าถูกใส่ร้ายข้าถูกใส่ร้าย ท่าน ข้าดูแล้ววรนุชก็เป็นแค่บัณฑิตที่ไม่สมบูรณ์เอง ไม่ตั้งใจเรียนมูเก้ ท่านน่าใช้โอกาสเขาสักครั้งนะอย่างน้อยเขาก็ไม่เคยหลับในคาบเรียนนะท่าน แค่ฝากเพื่อนเซ็นในคาบเอง
โจรใจชั่วนะพวกเขาอยากไปเซนปินมากถึงได้ยอมฝากเพื่อนเซ็นในคาบ เพราะงั้น ไม่ว่าจะเป็นบัณฑิตสมบูรณ์หรือไม่ นี่เขาก็มีความโลภโดดเรียน
ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง เจ้านี่มันก็แค่ไปยาวดูนิวมูนเท่านั้นเอง
ลงนรกลงนรกมันยังไงก็ต้องลงนรก
ไม่ได้นะท่านไม่ได้ข้าคิดว่าควรจะต้อง
อย่าทะเลาะกัน พอที อายผีพวกนี้บ้างสิ ฟังข้าสักคำได้หรือเปล่า พวกเราไปหาเรื่องข้างในกันเถอะ
ก็เร็วเหมือนกันนะฮะ
ท่านคิดว่าเจ้าวรนุชนี่ผิดหรือเปล่าล่ะ วรนุชเขาเกิดมาเป็นคนศาลายาอยู่แล้วนะยังไงก็ต้องเรียนมูเก้ โดดเรียนไปก็ผิดสิ
แต่เขายังไม่เป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์นะท่าน แยกแยะถูกผิดดีชั่วไม่ได้จนถูกคนชวนไปเซ็นปินถ้าหากมีเพื่อนดี
ไม่แน่หรอกนิวมูนน่าดูจะตายตอนนี้2012กำลังฉายอยู่ใครๆก็อยากไป และถ้าเข้า
ไม่ข้าคิดว่ารถไฟฟ้ามาหาเธอนี่มันกว่าเยอะเลยนะสนุกกว่า ซึ้งกว่าเยอะเลย
ตอนนี้หนังเรื่องนี้มันกำลังจะออกจากโรงแล้วนะใครจะไปดูล่ะฮะ
นี่พวกเราเถียงกันอย่างนี้แล้วใครจะถูกล่ะ เอาอย่างนี้ดีไหม ให้เจ้าวรนุชได้มีโอกาสกลับตัว ท่านว่าเอายังไงดีล่ะ
ก็ดีนะ
เอาอย่างนี้ข้าได้ข่าวว่า คือนรกแตกนี่นะจัดที่ศาลายาพอดีให้มันลองไปเที่ยวเล่นดูก่อน เผื่อว่าจะน่าสนกว่าหนังทุกเรื่องจนไม่อยากไปซึนปิ่นไงล่ะ แบบนี้ดีไหม
ความคิดนี้มันก็ไม่เลวนะ เอาตามนี้ก็แล้วกัน แล้วงานมันจัดที่ไหนล่ะ
โธ่ท่านเป็นยมบาลยังไม่รู้อีกเหรอ ก็จัดสนามข้าง NR ไง
Hail Night อะ Hail Night ท่านรู้จักไหม วันที่6 มกราใช่หรือเปล่า
ใช่ ตามนี้ละกัน